วันนี้เอานกซ้อมหน้าบ้านนะครับ หน้าที่ทำงาน เจ้าหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ จัดเฉลยตัวหมายนะครับ เสียงใหญ่ มาอ้วนอัวอยู่หน้าบ้านนี่แหละเซ็ตเรียบร้อยครับ เสียงใหญ่ครับดูครับดูดูตัวครับ นี่นะครับ เจ้าหนึ่งกุกเสียงใหญ่นะครับ ตัวนี้เรียบร้อย แข้งเบลเลอร์เลย นี่ครับดูจมูกจมูกโตนะครับ คามโอ้ยสวยใช้ได้ครับ จัดหนึ่งแต้มให้นกไปเลี้ยงแล้วครับ ยอดครับ ตัวมาดูครับเอาตัวมาดูข้างนอกดีกว่า นี่นะครับหนึ่งตัวหนึ่งจัดให้ครับไม่รู้ติดเมื่อไหร่ เอาแล้ว แล้วลุย ตกใจอะไรเนี่ย แข้งเบลเลอร์เลยครับ แข้งใหญ่แข้งใหญ่ แข้งแตกครับแตกอยู่สาม หนึ่งสองสามสามสามสี่ข้อนะครับ แต่ไม่แตกตลอดนะครับ เอา ก็เบาล่ะหนึ่งตัวหนึ่ง จัดให้ครับสวยๆหวานเจี๊ยบ